โย สวัสดีครับ เพื่อนมณี TH มาแล้วจ้า เห็นเจ้าก้อนขนปุกปุยตัวนี้ไหม เจ้าตัวน้อยเนี่ย สิ่งมีชีวิตสุดสง่างาม นี่แหละครับเพื่อนๆคือแมว และผู้คนนับล้านทั่วโลกต่างหลงรักพวกมัน แต่ทำไมล่ะ อะไรที่ทำให้เจ้านายขนฟูเหล่านี้ทำให้เรายอมเป็นทาส วันนี้เราจะดำดิ่งสู่โลกของน้องแมวกับ 10 สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแมว เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากนี้คุณจะพูดภาษาเหมียวได้คล่องเปลือเลยล่ะ โอเค สิ่งแรกเลย แมวก็เหมือนกษัตริย์และราชินีตัวน้อย ในอาณาจักรของพวกมัน พวกมันต้องการพื้นที่ส่วนตัว โอเคนะ ลองคิดดูสิ คุณคงไม่อยากมีใครมาวุ่นวายกับคุณตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหม ใช่เลย ดังนั้นจัดหาที่ส่วนตัวให้เจ้านายขนฟูของคุณ เป็นที่ที่พวกมันสามารถพักผ่อน ชาร์จพลัง และวางแผนครองโลกได้ กล่องกระดาษเตียงแมว ป้อมปราการหมอนอิง อะไรก็ได้ แค่ให้แน่ใจว่าเป็นที่ส่วนตัวของพวกมัน และเวลาที่พวกมันอยู่ในป้อมปราการส่วนตัว ก็อย่าไปกวนพวกมันละ ต่อไป มาคุยกันเรื่องการสื่อสารแมวมีเสียงร้องหลากหลายแบบ แต่ละเสียงมีความหมายเฉพาะตัว ตั้งใจฟังเสียงเหมียว พวกนั้นให้ดีๆ โอเค มาพูดถึงอาหารกันบ้าง แมวเป็นสัตว์กินเนื้อ ต้องการเนื้อดัง นั้นเวลาเลือกอาหารให้พวกมันต้องแน่ใจว่ามีโปรตีนจากเนื้อสัตว์จริงๆ ให้แมวของคุณกิน อาหารเปียกบ้าง เป็นครั้งคราว และต้องแน่ใจว่าพวกมันมีน้ำจืดกินตลอดเวลา แมวที่ได้รับน้ำเพียงพอ คือแมวที่มีความสุขและแมวที่มีความสุข ก็มีโอกาสน้อยที่จะวางแผนกำจัดคุณ บทที่ 4 ลับเล็บสัญชาตญาณที่ห้ามหยุด ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเล็บกันบ้าง แมวชอบที่จะลับเล็บ มันอยู่ใน DNA ของพวกมัน มันเป็นวิธีที่พวกมันรักษาเล็บให้คม ทำเครื่องหมายอาณาเขต และคลายเครียด แต่คุณคงไม่อยากให้พวกมันลับเล็บกับโซฟาตัวใหม่ของคุณใช่ไหม คิดว่าไม่นะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ต้องมีที่ลับเล็บแมว ซื้อที่ลับเล็บแมวให้พวกมันสักอันสองอัน หรือห้าอันก็ได้ และกระตุ้นให้พวกมันใช้มัน อย่าตัดเล็บแมวเด็ดขาด มันโหดร้าย ไม่จำเป็น และเหมือนกับการตัดนิ้วของคุณที่ข้อนิ้ว บทที่5แมวสะอาดแค่ไหน มากกว่าที่คุณคิด มาพูดถึงเรื่องสุขอนามัยกันบ้าง แมวหลงใหลในความสะอาด พวกมันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการแต่งขน เลียจนมันเงางามเหมือนรถที่เพิ่งขัดมาใหม่ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องอาบน้ำให้พวกมันทุกวัน จริงๆ แล้วอย่าทำเลย พวกมันอาจจะพยายามทำให้คุณจมน้ำ คุณควรแปรงขนให้พวกมันเป็นประจำเพื่อช่วยกำจัดขนที่ร่วงและป้องกันก้อนขน และที่สำคัญต้องทำความสะอาดกระบะทรายด้วย ไม่มีใครชอบห้องน้ำเหม็นสินแม้แต่แมวของคุณ บทที่ 6 ปีนป่ายบนที่สูง ทำไมแมวถึงชอบ เคยสังเกตไหมว่าแมวชอบปีนป่ายทุกอย่าง เฟอร์นิเจอร์ของคุณ ชั้นวางของคุณ หัวของคุณ แมวเป็นนักปีนป่ายโดยธรรมชาติ มันอยู่ในสายเลือดของพวกมัน พวกมันชอบอยู่บนที่สูง ที่ที่พวกมันสามารถสำรวจอาณาเขต และรู้สึกปลอดภัยจากผู้ล่า ดังนั้น ตามใจสไปเดอร์แมนในตัวพวกมัน และหาต้นแมวชั้นวาง หรือแม้แต่กองกล่องให้พวกมันปีน รู้ไหมว่าทำไมแมวชอบเอาหน้ามาถูไถกับคุณ ใช่แล้ว มันไม่ได้เป็นแค่การแสดงความรัก แม้ว่ามันจะน่ารักก็เถอะ พวกมันกำลังทำเครื่องหมายอาณาเขต และคุณเพื่อนของฉัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตของพวกมัน แมวเป็นนักล่าโดยกำเนิด พวกมันต้องการเล่นซุ่มโจมไล่ล่า และตะครุบ เช่นเดียวกับมนุษย์เรา แมวต้องการตรวจสุขภาพเป็นประจำที่สัตวแพทย์ ฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิและอื่นๆ เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดูแลสุขภาพของพวกมัน เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา และเวลาไปหาสัตวแพทย์ ถามเกี่ยวกับการป้องกันหมัดและเห็บด้วย เชื่อฉันเถอะ แมวที่แข็งแรง คือแมวที่มีความสุข นี่คือเกร็ดความรู้สนุกอย่างดีต่อสุขภาพของคุณจริงๆ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการเลี้ยงแมวสามารถลดความดันโลหิต ลดความเครียด และแม้แต่เพิ่มอารมณ์ของคุณ มีบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าตัวประหลาดขนฟูเหล่านี้ที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกเครียดกอดแมวของคุณ ฟังเสียง purr ของพวกมัน สัมผัสขนนุ่มทุ่มของพวกมัน และปล่อยให้ความกังวลของคุณหายไป นี่แหละครับ 10 สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแมว ดูแลพวกมันด้วยความรักและความเคารพ แล้วพวกมันจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณไปตลอดชีวิต